สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณเราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนะคะของน้องๆระดับชั้นป .6 แล้วก็ระดับชั้นอื่นๆที่สนใจที่จะเตรียมตัวในการสอบเข้าม .1 นะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวน เก้าร้อยแปดสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีค่าต่างกันเท่าไหร่นะคะกอไก่ เจ็ดสิบเก้าล้านหกแสน ขอไข่ เจ็ดสิบเก้าล้านแปดแสน คอควาย แปดสิบล้านเก้าแสนแปดหมื่น งองู แปดสิบล้านสองแสนนะคะ ข้อนี้น้องๆตอบอะไรกัน เราก็มาดูนะคะ แปดตัวนี้อยู่ในหลักสิบล้านก็มีค่าแปดสิบล้านใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลยแปดสิบล้าน คำว่าต่างกันต่างกันต้องเอามาลบนั่นเองค่ะ ลบสองแสน ศูนย์ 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 นะคะ ช่วยครูดาวลบด้วยนะ ศูนย์ลบสองไม่ได้ยืมแปดมา เป็นเจ็ด เป็นเก้า เป็นสิบ สิบลบสองเหลือแปด เก้า คำตอบเลยเป็น เจ็ดสิบเก้าล้านแปดแสน คือข้อ ขอไข่นั่นเอง โอเคไหม เข้าใจนะคะ มาต่อกันข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เจ็ดล้านบวกห้าแสนบวกหนึ่งหมื่นบวกสี่พันบวกสี่สิบบวกสาม เป็นจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนใดนะคะกอไก่ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบสอง ขอไข่ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม ข้อคอควาย เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบสาม งองู เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ เราก็มาบวกกันก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยมันบวกกันได้เท่าไหร่ เจ็ดล้าน ห้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พัน สี่สิบสาม น้อยกว่าจำนวนใด น้อยกว่าไหมคะ อันนี้ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวนี้มากกว่ากอไก่ตอบไม่ได้ นะคะ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม อ่ะ น้อยกว่าไหมคะ น้อยกว่าตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ มาดูข้อคอควาย เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบสาม เท่ากันเลย อันนี้คือเท่ากันใช่ไหมคะ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น อันนี้มากกว่าใช่ไหม อันนี้ สี่พัน อันนี้ หลักหลักพันเป็นศูนย์ โอเคไหม คำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อขอไข่นั่นเองค่ะ มาต่อกันข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของจำนวนที่เกิดจาก ห้าแสนหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม บวก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ คือจำนวนในข้อใด กอไก่หนึ่งล้านแปดแสน ขอไข่หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งพัน ข้อคอควายหนึ่งล้านแปดแสนสองพัน ข้ององูหนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งพันสองร้อย ข้อนี้น้องๆตอบอะไรตอบมาให้ครูดาวเห็นด้วยนะคะ ตอบว่าอะไร เราก็วิธีการคิดก็คือเอามาบวกกันก่อน ห้าศูนย์หนึ่ง บวกกับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่ะ ช่วยครูดาวบวกด้วยได้สาม เก้าบวกเก้าเป็น สองบวกแปดบวกหนึ่งเป็น ทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็น เป็น หนึ่งบวกห้าบวกสองเป็น อ่ะ คำตอบนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าได้ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันให้ดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง ปัดทดหรือปัดทิ้งคะน้องๆ ปัดทิ้งถูกไหม ปัดทิ้งก็คือกลายเป็น หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 คำตอบเลยเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งพัน คือข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ โอเคนะ เข้าใจนะคะ มาต่อกันข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดเป็นการเปรียบเทียบที่ถูกต้องนะคะกอไก่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณห้าสิบห้า มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณห้าสิบคูณห้าสิบห้า ขอไข่หกร้อยเจ็ดสิบแปดคูณหนึ่งพันยี่สิบสอง เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสองคูณหกร้อยแปดสิบเจ็ด ข้อคอควาย วงเล็บ สี่ร้อยแปดสิบสาม ลบหนึ่งร้อยแปด ทั้งหมดนะคะ วงเล็บปิดหาร สี่ น้อยกว่าวงเล็บเปิด สี่ร้อยแปดสิบสาม ลบหนึ่งร้อยแปด วงเล็บปิดหาร หก นะคะ ข้ององู วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บวก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วงเล็บปิดคูณ สี่สิบเอ็ด เท่ากับวงเล็บเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ สี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด บวกกับวงเล็บเปิด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่สิบเอ็ด วงเล็บปิดค่ะ ข้อนี้นะคะ ดูตัวเลขแล้วเหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยค่ะน้องๆ เพราะว่าน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องคำนวณเลยนะ ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ ห้าสิบห้า มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ ห้าสิบ คูณ ห้าสิบห้า ข้อนี้น้องๆดูนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณห้าสิบห้าใช่ไหมคะ ยังไงตรงฝั่งขวามือเนี่ยมันต้องมากกว่า แต่เขาบอกว่าอันนี้มันมากกว่าดังนั้นผิดค่ะ จริงๆแล้วต้องน้อยกว่า โอเคไหม เขาบอกว่าต้องการข้อที่ถูกต้องนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ ตอบได้ไหม เท่ากันหรือเปล่า ถ้าเกิดน้องๆดูเลขไม่ดี อาจจะคิดว่ามันเท่ากัน เพราะว่าตรงนี้เลยค่ะ หกร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ตรงนี้มันเป็น หกร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ไม่ใช่อีก นะคะ ข้อคอควายนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บเท่ากัน แต่หารไม่เท่ากัน ถ้าเกิดครูดาวมีเค้กอยู่ก้อนหนึ่ง นะคะ อ่ะมีเค้กอยู่สองก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งหารสี่ หารสี่ อีกก้อนหนึ่งหารหก อ่ะก้อนไหนได้เยอะกว่ากันคะน้องๆ ก้อนนี้ได้เยอะกว่าถูกไหมดังนั้นตรงนี้เลยต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่าก็ผิดอีกนะคะ ข้ององูเลยเป็นข้อที่ถูกค่ะทำไมถึงถูกเพราะว่าเป็นการแจกแจงเข้าไปค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสี่สิบเอ็ด ถูกต้องนะคะ บวกกับเป็นเครื่องหมายบวก นะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสี่สิบเอ็ดก็ถูก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ งองูนั่นเองค่ะ มาต่อกันข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้านะคะ จงหาจำนวนที่น้อยที่สุดเมื่อนำไปรวมกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วทำให้ได้จำนวนที่หารด้วยเจ็ดนะคะ ลงตัว กอไก่สองขอไข่สามคอควายสี่งองูห้านั่นเอง ข้อนี้จริงๆแล้วดูเหมือนยากแต่ว่าไม่ยากค่ะน้องๆ เราก็เอาเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ มาหารเจ็ด มาหารเจ็ดนะคะ เจ็ดอะไรเราได้สิบเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ดลบสี่เหลือสาม เจ็ด ห้า ได้สามสิบห้า ลบกันเหลือ สี่ เจ็ด หก สี่สิบสอง ลบกันเหลือ สอง เป็นเศษสอง เขาบอกว่าอยากจะหารด้วยเจ็ดแล้วลงตัวนะคะ แสดงว่าเราต้องเอาสองเนี่ยไปบวกกับอะไรแล้วได้เจ็ด สองต้องไปบวกกับห้าถูกไหม ถึงจะได้เจ็ด คำตอบเลยเป็น ห้านั่นเองค่ะ คือข้ององูนะคะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนที่น้อยที่สุดเมื่อนำไปรวมกับอันนี้ นะคะ ก็คือ ห้านั่นเองนะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนนี้ไม่ยากเลยเนาะ ยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ